สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ ในเวลาแบบนี้ทุกวันสำหรับเช้านี้นะคะ เรามาดูความเคลื่อนไหวของแจ็คแฟนฉันกันนะคะผวาตื่นแต่เช้ามาเจอข้อความของหนุ่มกรรชัยนะคะ รู้สึกร้อนๆหนาวๆทำเอานักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันตื่นมาพร้อมกับความตกอกตกใจเมื่อเปิดมือถือขึ้นมาเจอข้อความแชทของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ทักเข้ามาว่าแจ็คตื่นหรือยัง ถ้าตื่นบอกด้วย ด้านแจ็คตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ไหมพี่ วงเล็บส่งรูปน้องคากิ ช่วงนี้เลี้ยงแต่ลูกอย่างเดียวเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีเลยครับ และแจ็คก็ได้นำข้อความดังกล่าวมาโพสต์ในอินสตาแกรมระบุว่าเป็นการตื่นเช้าที่โคตรน่ากลัว พี่หนุ่มโทรมาหาผมตั้งแต่6 โมงเช้า มึงตื่นมาตักบาตรหรอครับพี่ ฮ่าฮ่าเป็นการเล่นมือถือตอนเช้าที่โคตรหวาดเสียวเลย พี่ไม่ต้องโทรหาผมนะครับ ผมเลิกขายของปลอมแล้ว พี่ไปสั่งร้านอื่นเถอะ ผมไม่ขาย ตอนนี้ผมเลี้ยงลูกแล้วท่านผู้ชมคะตั้งแต่ข่าวแรงข่าวดังที่มาตอนนี้นะคะทำให้ดาราต่างก็หวาดผวาไปตามๆกันนะคะ แม้แต่มีเสียงโทรเสียงเรียกเข้ามาก็คิดกลัวไปหมดนะคะ ตกใจว่าเอ๊ะตัวเองไปทำความผิดอะไรไว้หรือเปล่า เช่นเดียวกันกับแจ็คแฟนฉันนะคะ ที่หนุ่มกรรชัยทักหาแต่เช้ามืดตนเองตื่นมาพร้อมเห็นข้อความแล้วตกอกตกใจนะคะ คิดว่าตัวเองไปทำความผิดอะไรไว้หรือเปล่า ถึงกับโทรหาหนุ่มกรรชัยนะคะ ว่าไม่ต้องโทรมา ตอนนี้ผมเลิกขายของปลอมแล้วนะคะ ก็เรียกว่าหวาดระแวงกันไปหมดนะคะ ตอนนี้นั่งกันไม่ติดเลยนะคะสำหรับคนดังในวงการบันเทิง ก็เชื่อว่าต่างคนก็คงต้องต่างเช็คประวัติตนเองแล้วนะคะ ในเวลานี้ว่าเอ๊ะครั้งหนึ่งเราได้ไปพัวพันกับบริษัทดังนี้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำหรับคนที่อยากจะรวยเร็วนะคะ ก็คงจะเป็นบทเรียนสอนใจไปอีกนานสำหรับหลายๆคนเลยนะคะสำหรับข่าวนี้ ว่าแต่ตอนนี้เราไปชมภาพน้องคากิน่ารักน่ารักกับคุณพ่อสายฮาแจ็คแฟนฉันพร้อมๆกันเลยค่ะ